วันนี้อากาศดีนะครับผมเหมาะแก่การพูดเรื่องโดรนครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า DJI Mini 2 เปิดตัวไปแล้วนะครับ และหลาย ๆ คนเนี่ยก็ทราบเรื่องสเปคไปแล้วด้วย ผมจะมาพูดสั้น ๆ ให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่าสเปคกับของที่มาในกล่องเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เป็น Fly Combo Kit นะครับผม ก็นอกจากกระเป๋าแล้ว แน่นอนในนี้มีรีโมทซึ่งทำเป็นรีโมทแบบใหม่ ผม love รีโมทนี้มาก love ตั้งแต่ตอนใช้ Air 2 แล้วนะครับรู้สึกว่ามันเต็มมือดีนะครับผม แล้วก็เมาส์โทรศัพท์ด้านบนนะครับผม คุณจะใส่โทรศัพท์ขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้ แล้วก็ นั่นแหละครับผมรีโมทใหม่ ต่อมาตัวโดรนเลยนะครับผม โอ้โห ขนาดเล็กมากแล้วก็เบามากจริง ๆ ตัวนี้ทำน้ำหนักที่ 249 กรัม ต่างประเทศสามารถบินได้เลย ไม่ต้องขออนุญาตนะครับที่น้ำหนักเบาขนาดนี้ แต่ว่าบ้านเรายังต้องขออนุญาตและยังต้องมีใบนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมขอใบอนุญาตกันด้วย ข้อดีที่มาจากรุ่นใหม่นี้นะครับผม อัปเกรดเป็น 4K ถ่ายที่ 30 เฟรม 25 เฟรม และ 24 เฟรมนะครับผม รุ่นเก่าถ่ายที่ 2.7K นะครับผม ก็นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของใส่ 5 Quick Shot มา Aerial Dronie Helix แล้วก็ Circle เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับผม แบตเตอรี่ที่ดีขึ้นบินได้นานถึง 31 นาที ก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานมากในการบินโดรนนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีในเรื่องของการบินไกลนะครับ เปลี่ยนระบบเชื่อมต่อเป็น OcuSync ซึ่ง OcuSync เนี่ยก็จะทำให้การเชื่อมต่อระหว่างโดรนกับตัวรีโมทเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับผม ชุดนี้เป็นชุด Fly Combo นะครับผมก็เลยมีแบตเตอรี่มาให้ถึง 3 ก้อน พร้อมที่ชาร์จ ที่ชาร์จเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น Lightning แล้วนะครับผมมันก็ทำให้ สะดวกมากขึ้นแหละกับอุปกรณ์เดี๋ยวนี้ที่ใช้ Lightning เยอะนะครับผมแบตเตอรี่ก็เป็นหน้าตาแบบใหม่นะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับผม แล้วก็สายชาร์จครับผมสายชาร์จก็จะมี Type C Lightning แล้วก็ Multi สำหรับโทรศัพท์หลาย ๆ รุ่นนะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่น ๆ เช่นใบพัดสำรองนะครับปุ่มสำรอง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวไขควงนะครับผมก็ ผมว่าผมพูดเยอะแล้ว ออกไปทดสอบกันหน่อยดีกว่าครับ โอเคครับ flight แรกกับ DJI Mavic Mini 2 นะครับ เราอยู่กันที่ 4K 24 เฟรมนะ เช้านี้อยู่กันที่สะพานปลาครับ ก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ได้พระอาทิตย์ที่สวยงาม ก็มาดูว่าโดรนจะทำยังไง จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไป ความรู้สึกตั้งแต่บินมาประมาณ 10 กว่าวิ 20 กว่าวิเนี่ยรู้สึกว่ามันนิ่มนะครับผม แล้วก็บินง่ายอย่างที่คิดไว้จริงๆนะครับ gimbal ดู smooth ดูนิ่งมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีลมเหมือนกันนะวันนี้ ก็ยังได้อยู่ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องระวังเอาไว้ก็คือมันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเจอนกเจออะไรอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เราจะทักทายกลุ่มฝูงนกกันนะครับ สวยงามครับ บินง่ายครับ บินง่ายจริงๆ confirm ครับ โอ้ สู้ลมสบายครับ Smooth มากจริงๆครับผม บินตามมือมากแล้วก็ บินง่าย บินง่ายจริงๆ อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ภาพนิ่งกันบ้าง ตัวนี้ถ่ายที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาลองดูโหมด Quick Shot กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไง กดปุ่มเลือกสไตล์เลยนะครับ ผมก็กด Dronie ก็มี Rocket Circle แล้วก็ Helix นะครับผม เขามีให้เลือกถึงระยะการบินด้วยนะครับ ในแต่ละโหมดต่างๆ ก็ลองดู Dronie กันก่อนเลย พอกดเลือกปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือก subject นะครับผม แต่เราต้องอยู่ในระยะที่เหมาะสมกดบวกนะครับผมที่ subject ก็เป็นเหมือนการ tracking แล้วก็กด start ครับ
3, 2, 1.
อันนี้เป็น Dronie นะครับ โดรนก็จะถอยหลังและบินขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ล็อกผมเป็น tracking focus ไว้ โอเคครับ ต่อไปมาดูโหมดที่ 2 ของ Quick Shot นะครับ ก็คือ Rocket นะครับผม กดไปที่ Rocket ปุ๊บ อย่างที่บอกกดบวก Track Focus กด Start นะครับ
3, 2, 1.
แล้วโดรนก็จะค่อยๆบินขึ้นนะครับ ทิวกล้องลง กดไปที่ Circle เลือกตัว Subject นะครับ แล้วก็กด Start เหมือนเดิมเลยครับผม
3, 2, 1.
โดรนจะทำการหมุนรอบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโดรนไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาที่จะ Circle รอบอะไรเนี่ย ก็ต้อง make sure ว่ามันไม่มีอะไรอยู่แถวๆนั้น ในกรณีนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันมีพวกแบบเสาไฟนะครับ ก็ต้อง make sure ว่าโอเค เราจะไม่บินไปชนมัน ลองมาดูอันสุดท้ายนะครับ Helix นะครับ ตั้งลำเลื่อนกล้องขึ้นมานะครับผมกด Helix
3, 2, 1.
แล้วโดรนมันก็จะค่อยๆควงออกไปนะครับผม ก็มีหลุดบ้างนะครับผมในเรื่องของ tracking นะครับ เมื่อกี้เห็นเลยว่าหลุดฟึบออกมานะครับ ส่วนเรื่อง footage เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปดูที่บ้านเนอะถึงจะ confirm จากหน้าคอมได้ แต่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่แปลกไปจาก DJI Drone รุ่นอื่นๆ ก็คือพอกด Record แล้วเนี่ย มันมีการกระตุกนิดนึง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่า ผมรู้ว่าผมกำลังจะบินไปตั้งลำเงี้ยแล้วผมกด Record ปุ๊บ ภาพมันควรจะ continue แต่ว่าภาพมันจะหยุดไปแป๊บหนึ่งเนี่ยแล้วมันค่อยกลับมาบินต่อได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนเล็กๆ ซึ่งผมคิดว่าสำคัญมากเลยอ่ะแบบบางทีเราบินแล้วมันมีพื้นที่แคบอะไรอย่างเงี้ยพอเรากด Record เราก็อยากจะเห็นภาพที่ยังคงแสดงอย่างต่อเนื่องนะครับ คือด้วยความที่ว่าพอมันไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ผมรู้สึกว่าเราค่อนข้างต้องระวังมาก ๆ เลยกว่าเดิม เช่นเราไม่สามารถที่จะแบบบินตะแคงแบบไม่เห็นทางที่เราจะไปอ่ะสมมุติเหมือนจะโค้งซ้ายอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบถอยหลังมาตั้งลำใหม่อย่างเงี้ยพอไม่มีเซ็นเซอร์มันอันตรายมาก อย่างเช่นโดยเฉพาะเวลาที่เราบินในพื้นที่กว้างๆแบบทะเล หรือว่าแบบที่ไหนก็แล้วแต่อะคือวัตถุบางทีมันเลนส์มันกว้างอ่ะแล้วเวลาวัตถุมันอยู่ไกลอ่ะมันแทบมองไม่เห็น เพราะว่ามันหายไปกับ landscape นั้น แล้วพอเราบินเข้ามาใกล้เนี่ยแบบมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะพอไม่มีเซ็นเซอร์มันก็เลยค่อนข้างเป็นจุดอ่อน ถึงจะบอกว่ามันเป็นโดรนสำหรับ beginner ก็ต้องค่อยๆตั้งลำบิน แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ที่มันไม่มีเซ็นเซอร์ เพราะความปลอดภัยสำคัญที่สุดแล้ว
Battery level is low, the aircraft will go to the home point in 10 seconds.
สรุปนิดนึงนะครับสำหรับ Mini 2 เนอะของ DJI ก็กับ Price Point Single เนี่ยลำเดียวเดียวเนี่ยที่ 14,000 กว่าบาท กับ Full Combo ที่ 19,000 กว่าบาท สำหรับการมีโดรนลำแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมากนะครับ ได้ resolution ที่ 4K เมื่อก่อนเราจะบินโดรนทีหนึ่ง Phantom 3 Phantom 4 ราคา 50,000 70,000 ราคาสูงมาก แล้ว resolution เรื่องของความปลอดภัยในการบิน การเป็น user friendly แบบนี้ถือว่าเป็นโดรนลำแรกที่ดีมากสำหรับคนที่ยังไม่เคยบินโดรน ผมคิดว่าคุณลองสตาร์ทบินขึ้นไป ใช้เวลาแป๊บเดียวก็บินได้แล้วครับผมคือมันไม่มีความกดดันอะไรแล้ว คุณบินได้นานถึง 31 นาที คุณค่อยๆ ตั้งลำตั้งเฟรม เลือกคิดได้นานๆ ว่าอยากจะบินอะไร ท่าไหนก็บินไปนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาออกแบบมาให้เล็ก ให้เบาแน่นอนเดินทางสะดวก ผมยัดใส่กระเป๋ากางเกงยังทำได้เลย นะครับผมรีโมทแบบใหม่ การเชื่อมต่อ OcuSync เนี่ยทำให้การบินอ่ะมันนุ่มนวลมันง่ายมันไม่น่ากลัวนะครับผมแล้วด้วยความที่ว่าลำมันเล็กด้วย เราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงว่าความรุนแรงของใบพัดหรืออะไรแบบนั้นนะครับผมกลับมาพูดถึงเรื่อง resolution ได้ 4K 30 เฟรม 25 เฟรม 24 เฟรม ภาพนิ่งที่ 12 ล้านพิกเซล แน่นอนว่า 4K กลายเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการรับชมวิดีโอไปแล้วนะครับผมก็ มันเป็นโดรนสำหรับ beginner สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่ม เป็นโดรนลำแรก เหมาะแก่การไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับผมบินในสถานที่ที่ไม่ได้จะบินไกลขนาดนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะทำมาให้บินได้ไกลพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็ สำหรับ beginner จริงๆสำหรับคนที่เพิ่งมาแตะโดรนลำแรกจริงๆนะครับผมก็ยังมีบางจุดที่ผมส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยถ้ามีฟังก์ชันเหล่านี้มันจะดีมากๆเลย มันจะ safe มากๆเลย เราลองมองกลับกันว่าโอเค ผมเข้าใจแหละเราพยายามทำให้เขาพยายามทำให้โดรนราคาเข้าถึงได้ อาจจะขาดในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเป็นมือใหม่ อาจจะไม่ได้บินให้มันผาดโผนหรือว่าไม่ได้บินให้มันไกล หรือว่าในที่ที่มันดูแบบ น่ากลัวนะครับผมก็เลยไม่มีเซ็นเซอร์ แต่พอไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยเลนส์ที่กว้างขนาดนี้ยกตัวอย่างใน scenario ที่เราบินเราบินในพื้นที่ที่มันเป็นทะเล ซึ่งมันก็จะมีตอมีเสาอะไรแบบที่บางทีมันซ่อนอยู่ภายใต้ shadow เราจะไม่เห็นเลยถ้ามันไกล แต่เวลาที่มันมาถึงใกล้แล้วอ่ะมันก็จะหลบไม่ทันเอานะครับผมถ้ามีเซ็นเซอร์เนี่ยจะเยี่ยมไปเลยนะครับผมอาจจะยอมเพิ่มราคามาอีกนิดนึงก็ได้ปะ ก็ดีเนอะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆมาก เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราโดนชนโดนตกอย่างเงี้ยมันเกิดจากความผิดพลาด นิดเดียวและแป๊บเดียวนะครับผมสังเกตว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมกด Record ภาพจะค้าง สมมุติว่าผมบิน ปุ๊บผมเจอแล้วผมอยากถ่ายอะไรอ่ะผมจะเอาใหม่เพราะว่าช่วงที่บิน scout อ่ะ ยังไม่รู้มุมกล้อง ผมจะกลับมาตั้งลำบางทีเราบินกลับมาอย่างเงี้ย ช่วงที่เรากำลังจะยูเทิร์นปุ๊บผมจะกด record ทันที แต่ช่วงที่ยูเทิร์นเนี่ยแหละ พอเรากด record อะภาพมันค้างไป 2-3 วินาที มันเป็น 2-3 วินาทีที่สำคัญมาก เพราะเราจะตั้งลำกลับมาใหม่ เราไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรที่จะมาชนหรือเปล่าอะผมเลยมองว่าการมีเซ็นเซอร์อะแล้วก็ภาพไม่กระตุกอะ มันจะช่วยลบจุดบอด แล้วก็จะทำให้อุปกรณ์นี้ user friendly มากขึ้นไปอีกครับผมก็อาจจะเป็นจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่อยาก ฝากไว้สำหรับการพิจารณาครับผมก็ทั้งหมดทั้งปวงเลยก็คือ happy แล้วก็รู้สึกว่า เออมันใช้ง่ายมันบินง่ายได้ resolution ที่ 4K ภาพนิ่งก็โอเค บินนานแล้วก็ทนลมด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้เลยสำหรับ Mini 2 DJI ครับผม เราพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วพบกันครับ